มาเจอกันเลยครับโอ้โหโอ้โหนี่เป็นเวลาเดียวกันที่องค์พี่ชายครับพานุวัฒน์มาตามภารกิจสองสิ่งต้องทำให้สำเร็จพี่กับน้องเขามาเจอกันแล้วจะจับกันได้หรือไม่โอ้โหวันนี้เจ้าเหงื่อท่วมเลยนะ แสดงว่าโป้ให้ท่านผู้ชมสินะไอส,งอนนสิงโตหายแล้วนะสิงโตเอ้าตาดาไปไหนแล้ววะตกใจเออร้องก่อนร้องก่อนไปเชิญสิงโตจะหมดพลังไปแล้วด <c oughs> ำดงชักร้องก่อนตอนนี้คนกำลังชอบชอยเอ้าร้อง <c oughs> ก็ไม่สวยแล้วไม่สวยเมื่อวานเพิ่งไปอยู่บุรีลัมย์รำไปรำไปดึกินหรอผี่เป็นหนุ่มเมืองกาะสุพรรณเที่ยวละหุนดันดันโอ้ยแม่มาแสนไกลมาแสนไกลมาเจอแม่สาวสวยเหมาะสมสวยจริงนะแม่เอวกลมโอ้ย ถูกใจพี่ถูกใจมายืนทรงสวยกินแปบ๊บซีมายืนทรงสวยกินแปบ๊บซ<ะ>ีร่รอ้องซีร้องซีใน่เป็นไรหน่เป็นไรจะยืนเท้าเอวทำไมไม่คุณเชิญเลยน้องนุ่นเอ,อ้อร้องไปร้องไป แสดงว่าเสียงเขายังไม่มีแสดงว่าเสียงเธอยังไม่มีออกกินแป๊บซี่เอ้าเสียงไม่มาไวแต่ว่าจะกินก็กินให้เต็มแต่ว่าจะกินก็กินให้เต็มจัดหนักจัดเต็มไปเลยไปกินกินเลยกินเลยกินเธอมาวันนี้มาที่ประจิน เธอมาวันนี้มาที่ประจินอยากรู้อยากกินเนะว่าอะไรด,ด,ด,ดูดูปากดำดงก่อนดูดูทั้งก,ก่อนว่าเขาทำอะไรนึกเนื้อนึกเนื้อไม่ได้นึกเนื้อกำลังแช่งอยงอยู่นี่แหละมาโทรเสียงแหง้งู้แรงไม่มีเอ้าเชิญกินแป๊บซี่เอ้าว่ากินไป,นไปแต่ว่า,าคืนนี้เล่นดำดงบอ,อกมาตรง,ตรง ว่าไวไวไวโอ้โหดูเล่นทางสารเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตาล่ากันคนจะกินน้ำเบเรกเขากินเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกมารขวางคอไม่นิ่ขวางคอก็ถามสงสัยเฉยนั่นนั่นนั่น ไม่ใช่เขาไม่ได้ด่ากูหรอกฟังแล้วนึกเนื้อยู่มันึกงุ่มงามงุมงว่าเนื้อมันต้องไปไงต่อวะนี่เราร้องให้เขาร้องต่อเลยจีร้องต่อเลยใช่ไหมเออร้องต่อเลยนะแม่คนสวยแม่คนงามแม่คนสวยแม่คนงามตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้วขอกินน้ำหน่อยได้ไหมฉันสองคนไม่ค่อยมีแรงเสียงมันแห้ง ร้องไม่ไหวออออขอกินกันสักทีฉันขอแป๊บสิหน่เ,เป็นไรอา่อาานี่อะแดกกระแดกสักมาชนเลยไหมล่ะโอ้ยกระแดกโอ้วันนี้บ่นเก่งซะด้วยทำยังไงให้ดำดงบ่นได้วันนี้ โดนไม่ต้องดงต้องกินกันละอ้ไปด็ไปอยากกินไปเลยบทอะไรวะฉันยอกเล่นแค่นิดหน่อยเชิญกินให้อร่อยว่ากินไปเธอกินแป๊บซี่<ๆ>ให้เต็มเลยเธอ<ๆ>กินกันจนเรอ<ๆ>เดี๋ยวเขออกไป <laughs> <laughs> ดำดงให้แก่รวยแล้วนะเธอกินแป๊บซีแล้วมันปวดท้องผมเป็นห่วงน้องดีห่วงใหญ่เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ลองชิมก่อนท้องแข็งท้องอ่อนเดี๋ยวพี่ชิมให้ กเดี๋ยวกินแค่จิบแล้วก็ส่งคืนจิบจิบจิกินแค่จิบแล้วก็ส่งคืนชุมจัดอันได้ชื่นมื่นกินไปที่เหลือเราต้องให้เขาเพราะว่าเราก็จิบจิบเอาเจ้าของเขาคอแห้งนั่นสาิุกินัะขนาดนี้ขอหอยพอกได่แล้วบอก อเอาแหละดำดงกืนน้ำลายเอือกเอือกอยู่ฝั่งนู้นโอ้โมันน่าชื่นอ,อีกปอดนึ่งหมดฮนะของโปรดดำดงซะด้วยอ,อีกปอดนึงหมดหมดแน่ <laughs> เรียกเสียงซะอีกทีน, <ๆ S 1> <า>นี่มาอุ <laughs> ้ยคืนเจ้าของก็ได้แล้ว เจ้าของจะได้กินมั่งอ๋อเหรอเออไปคืนเจ้าของเขาเอ้าอีกคนอิ่มอีกคนน้ำลายนะครับเริ่มมาแล้วครับเอาคืนเจ้าของเขาไปอืมเออน้ำตาเขาชื่นใจหน่อยโอ้โหโอ้แน่นเปียเลยตอนนี้ครับคืนเขาไปหมดแก้วโดนเลมอนพี่จิบแป๊บซี่แล้วจึงส่ง จิบแป๊บี่แล้วจึงส่งเอาน้องดำดงเอาเคืนไป<า>ตอนนี้อยากกินกินให้เต็มที่ตอนนี้อยากกินละกินให้เต็มที่กินสิแป๊บี่โอ้ยมันเส้นใจเขาให้แกรวย งานเนี้ยรวยคนเดียวเลยดองดงไม่เคยด่ากูเลยนะวันนี้อันเนี้ยอะไรอะเขาเรียกว่าเราปิดเสียงไว้อยู่เดี๋ยวเปิดเสียงปุ๊บนั้นเดี๋ยวร้องต่อเฉาะเฉาะเลยจริงดิจริงเดี๋ยวดูนะเปิดบนลุกบนอ๋อนี่เสียงมาแลยวนะ ปสฉันกินแปปซี่ไปหลายอึกแม่เอยรู้สึกกันเยี่ยงอะไรร้องตอบมาสักคนดีร้องตอบสักทีเอยจะได้ไหมชาาต่่ออน แปปซี่ของกูหมดนี่ไม่ใช่ร้องนะได้ยังไงเนี่ยไม่ห้สมเียงร้องกิมแปปซี่ของกูหมดเหมือนกะโกรธกานเข้าและลุงฝังกูจะตดใส่หน้า